สะพัดทักษิณจ่อถอนฟ้องคนกระบี่นะครับ เขียนคำร้องหมิ่นป่วยทิพย์เนี่ยมัดตัวนะไหนว่านะขั้นวิกฤตนะครับ แต่ไถมือถือได้เอาละครับ ก็ตามที่เราทราบนะครับว่ามีข้อมูลออกมานะครับ ว่าคุณทักษิณเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ คนที่อยู่จังหวัดกระบี่ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับ คุณพินิจอินทรสมบัติเป็นทนายความให้และเอานะครับทรัพย์สินในการประกันตัวในการต่อสู้คดีเพื่อจะเรียกหลักฐานมาแต่ล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลออกมาว่าเอ้ยอาจจะต้องถอนฟ้อง เพราะถ้าไม่ถอนฟ้องไปสืบกันในศาลมันจะเป็นมัดตัวเอง เพราะว่าตัวเองบอกว่าป่วยทิพย์แต่สามารถไถโทรศัพท์มือถือได้อ่ะเป็นจริงหรือเปล่านะครับสะพัดทักษิณเนี่ยฟ้องนายโอมชาวกระบี่ โพสต์หมิ่นประมาทป่วยทิพย์ชั้น 14 เขียนคำฟ้องระบุ ไถโทรศัพท์มือถือเจอข้อความอัยการสั่งฟ้องแล้ว ทนายกังขาป่วยวิกฤตไถโทรศัพท์ได้อย่างไร สุดท้ายอัยการเลื่อนนัดสะบัดเจ้าตัวจ่อถอนฟ้อง วันที่ 27 มกราคมมีรายงานข่าวแจ้งว่า